ไรอัลซันฟอร์ม
สวัสดีครับแต่
อายกตัวอย่างเช่นเนี่ยอะเปิดได้ป่ะ
เปิดอะไรได้เปล่า
มีไงเช่นแบบส่งให้กันอะไรเงี้ยไม่มีอยู่แล้ว
เสียเวลาชีวิต
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง เอาดีเอาดีๆสิอะไรคืออะไร
มีก็มีบ้าง
อ๋อไม่เกี่ยวกับกู
เออมีบ้าง
อ๋อ
อ๋อระบายเองอ๋อ
ใช่อะไรฉายาเทพบุตรเชียงใหม่คือใครครับ
อยากเสียตังค์ในข้อความ เอส เอ็ม เอส คุยทาง เอส เอ็ม เอส ดีกว่า มีปะ
มึงแก่มากเลยคนเฮียอะไรมาเสียตังค์ เอส เอ็ม เอส คืออะไร
ถ้ามันไม่จริงนะขอโทษครับ
แต่ถ้ามันจริงอ่ะ
มันไม่จริงอยู่แล้วกูไม่เคยคุยกับใครใน เอส เอ็ม เอส
เออ
ต่อให้มันเรื่องไม่จริงนะคือตอนนี้คนก็คิดอยู่แล้วว่าเป็นเรื่องจริง มึงอะฆ่ากูทางอ้อมไง
ว้าวว้าวไปหลอกซะงั้น
แล้วฉันน่ะสำคัญแค่ไหนคิดฝันไปได้ไกล เท่าไร มีโอกาสได้ยืนในหัวใจเธอบ้างไหม
ถอนตัวและถอนใจ ไม่ทันแม้เธอจะมองกัน เช่นไร
หากเธอไม่ได้รักเลยแค่ขอข้างๆหัวใจ ให้ฉันได้ยืนต่อไปเพื่อรักเธอ
ซีขอแนะนำแอสตาแซนทีนจากสารสกัดจากสาหร่ายสีแดงนำเข้าจากประเทศนิวซีแลนด์ผสานน้ำมันและอื่นๆรวม สิบสี่ ชนิด แอสตาเซีย สิบสี่ Complex ซี เอ็ม เอฟ มอบความห่วงใยใส่ใจคนที่คุณรัก
เฮ้ย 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 One two three four Good time เวลาที่ฉันมีเธอ Oh baby good time Good time ที่มีเธออยู่ข้างๆ Oh baby good time I wanna be with you can you please stay with me Oh baby good time Hey every day จนกว่าจะ marry you Oh baby good time Good time เวลาที่ฉันมีเธอ Oh baby good time Good time ที่มีเธออยู่ข้างๆ Oh baby good time I wanna be with you can you please stay with me Oh baby good time ฉันไม่ได้จนกว่าจะ marry you Oh baby good time เอาแล้วต้องเล่นเลยเหรอ
ไรอัลซันฟอร์ม
สวัสดีครับ
โอ้ในที่สุดโหน้องทั้งสามคนแม่ง
ครับ
พี่นี่รักมากเลยนะ
ที่สุดเลยนะพี่
อ้าวไอ้เหี้ยเหี้ยนี่
ไม่มันร่วงไม่มันร่วง
ของใคร ของ
พี่
ของพี่ โอเค
ดีใจอะไรน้องรักสามคนน่ะนี่เวลาเขามาเราก็ต้องดูแล
พิเศษถูกไหม
ถามคำนะไม่คิดจะทักเหรอ
ต้องทักอะไรเอ้าคุณ
เออ
RSF ถูกไหม
อ่าใช่
ใช่
ไรอันซันฟอร์มอ่ะคุณอยู่ด้วยกันมากี่ปีแล้ว
ใช่
อ่าใช่ใช่
ตอนนี้
ก็รวมสองสามปีนะ
ครับ
เฮ้ยอย่าอย่าค้ำสิ
มันมันเมื่อยเลยไม่ขำอ่ะ
คุณอยู่ด้วยกันทำอะไรด้วยกันมาตลอดถูกไหมขึ้นคอนเสิร์ตด้วยกัน
ใช่ฮะ
ใช่
แล้วอะไรอีก
ไปกินข้าวด้วยกัน
อ่า
ไปดูหนังด้วยกัน
แล้วตีด้วยกันปะ
ไม่มีเลยพี่
อ่าเอาอีกแล้ว
มีสระบุรีที่เราไปแล้วเขาให้กะหรี่ปั๊บหน้าเวทีอะไส้ไส้ไก่สับปะรด
อ๋อนมนม นมดีกะหรี่ดัง
คนเขาดูออก
พี่ก็พูดแต่พวกผมไงถ้าพวกผมพูดพี่ก็อยู่ไม่ได้อีก
ทำไมพี่จะอยู่ไม่ได้ฟอร์มซันไลอันคิดว่าพี่จะเป็นคนแบบนั้นเหรอ
ครับครับ
เข้าใจถูกแล้วกี่ปีแล้วถามจริงๆอยู่ด้วยกันมา
อันนี้อยู่กันมาก่อนเนี่ยอ๋อเนี่ยอยู่กันมา
อยู่มาก่อนใช่ไหมที่คุณมีเรื่องที่เชียงใหม่ใช่ไหม
ใช่มันมีที่เชียงใหม่มีอยู่แล้ว
ไม่มันเป็นยังไงเรื่องที่เชียงใหม่
กูเมื่อยจังเลยว่ะ
เอามา
อ่า
คือเชียงใหม่พี่
เออดีแล้ว
พอแล้ว เออคุณคือไมค์ทองคำ
ไม่หมดนี่
สองคน
คุณคือไมค์หมดนี่
ครับ
ครับ
แชมป์กี่ปีนะกี่สมัยนะ
แชมป์สองร้อยแชมป์สองร้อย
สองร้อยสมัย
อืม
ฉายาเทพบุตรเชียงใหม่คือใครครับ
อ่ะสองคนสองคน
มึงอ่ะไม่กล้าชี้เพราะว่าเขารู้ความลับของมึงเยอะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
สองคน
ไม่รู้มันจะ มันไปทางใครใคร
แหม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 อยู่ไม่มีอย่างทางมึงเลย
แมนนี่
มึงอ่ะรู้ทุกเรื่อง
แมนนี่อย่านะ
เรื่องของคุณใช่ไหม
ใช่สองคนครับ
เรื่องของคุณเอออันนี้เขายอมรับแล้วนะจริงไหมว่าอย่างที่ผมเคยได้ยินมาจริงๆไรอันแบบเขาเรียกว่าลูกชายแห่งชาติถูกไหม
อืม
ครับใช่
จริงไหมว่าจริงๆไรอันนี่เห็นอย่างนี้แต่จริงๆเขาเจ้าชู้
ผมว่าตามวัยมากกว่าพี่เขาเนี่ยเหมือนกับสังสรรค์แล้วก็ผมรวมกัน
โอ้ทั้งนั้นคือเป็นสัตว์นรกมาเกิดเลยนะ
ไม่ไม่ใช่
จริงหรือไม่ที่คุณบอกแม่ว่าคุณกลับบ้านคุณนอนแล้วแต่จริงๆแล้วคุณไปที่อื่นจริงหรือไม่ครับไรอัน
ไปหาเพื่อนไง
ใช่
คุยกับพี่นี่มึงจะไปมองอะไรตรงนั้นล่ะ
ไปเขาไปหาเพื่อนครับ
แปลว่าคุณไปจริง
ไปจริงๆไปหาเพื่อนไปกินข้าวไงหิวข้าว
เพื่อนธรรมดา ผู้หญิง ตีสองตีสามมึงมีกินข้าวอะไร
โอ้ยละครมันเหนื่อยนะพี่ก็เหนื่อยเหมือนกันนี่เลิกโอ้โห
สุกี้จินดาพี่สุกี้จินดา
จินดาสายพานอะไหลมา
อ่า
พี่พูดตรงๆนะพี่ช่วยได้แค่นี้จริงๆน้อง
บ้า
พวกคุณคือคนเจ้าชู้เหรอ
ไม่พี่
อุ้ย
โอ้ย
พี่คือเจ้าชู้อะอ่ะถูกเจ้าชู้ผมก็ได้ผมเจ้าชู้ก็ได้ผมรักคนเดียว
เออดี
อ่ะ
ดี
แววตาเรารู้สึกว่าเราเจ้าชู้เพราะว่าหนึ่งเวลาเจอผู้หญิงสวยอะพี่เราก็มองถูกปะ
อืม
อ่า
ถูก
ถูกไหม
ถูก
ถ้าสมมติเจอสวยใช่ไหมเดินเข้ามาปุ๊บก็จะแบบ ดีมากดีมาก
อ่าเวลาคุณชอบใครคุณจะสะกิดบอกเพื่อน
ปกติพี่ก็เจอผู้หญิงสวยๆก็บอกเพื่อนๆเฉย
ใช่ใช่
ก็ใช่ก็บอกแบบนี้ป่ะที่แบบเฮ้ยกูชอบน้องต้นข้าวว่ะอะไรเงี้ยมึงอย่างนี้ป่ะ
ๆต้นข้าว
ชื่อ
ใช่ไหม มีไหมมีในกลุ่มคุณมีอย่างนี้ไหม
ไม่มีหรอกโอ้โห
มันจะมีเหรอพี่
ไม่มีได้ไงเนี่ยกูเปิดมือถือให้มึงดูไหม
ใครทำอะไรอย่างนั้น
ไม่ใช่
นี่รายการอะไรอะ
ไม่ใช่แล้วทำไมต้นข้าวคือทำไมมันเกี่ยวอะไรอ่ะก็กูยกตัวอย่าง
อ๋ออ่ะอาจจะมีอาจจะเนี้ยโออิชิรสต้นข้าวอะไรเงี้ย
เดี๋ยวอะไรเดี๋ยว อะไรของมึงคืออะไร
ไก่นี่มันก็พริบมาก็ไม่รู้อะ
คืออะไรมีเหตุการณ์อะไรไหมถ้าเรื่องไอ้เรื่องความแบบว่าวัยรุ่นน่ะของกันและกันเนี่ยมีเหตุการณ์อะไรที่คุณอยากจะแชร์กันไหมเล่าเลยไม่ต้องเกรงใจพี่มันก็ถือว่าเป็นความสนุกอย่าให้กูเล่าเองนะ
นี่เราเป็นพิธีกรนะ
เรื่องมึงด้วยกูบอกให้
เอาการกระถาวามาแทนได้ป่ะ
ความเจ้าชู้ของแต่ละคนแต่ละคนก็เป็นยังไงแบบพี่ๆเนี่ยเขาแบบยังไงเขาคนนี้เป็นแบบบุกเลยคนนี้แบบ
อ๋อ
อืม
สะกิด
เอาตรงก็เด็กผู้ชายมันก็มีมองมีอะไรกันปกติ
อืม
อายกตัวอย่างเช่นเนี่ยอะเช่นแบบเนี้ยเปิดได้ป่ะ
แต่
เปิดอะไรได้เปล่า
มีไงเช่นแบบส่งให้กันอะไรเงี้ยไม่มีอยู่แล้ว
เอาก็เปิดสิก็ไม่เป็นไร
เช่นสมมุติใช่ไหม อะไรเอ้า จะมีมาแบบเฮ้ยคนนี้สวยคนนี้น่ารักอะไรเงี้ย
เออเออ
ก็มีอยู่แล้ว
เสียเวลาชีวิต
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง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  เอาดีเอาดีๆสิอะไรคืออะไร
มีก็มีบ้าง
อ๋อไม่เกี่ยวกับกู
เออมีบ้าง
อ๋อ
อ๋อระไว้เองอ๋อ
ไม่ใช่อะไร
คือเมื่อกี้หน้าเปลี่ยนสีบ้างแบบ
แกมีอาการอะแก
อะไรไอ้ซันอะไรอะไร
พวกคุณจะมีเวลาอะไรเวลาคุณก็ทำงานแล้วมันจะมีเวลาออกไปเจอใครอ่ะ
ก็นี่ไงพี่เพราะว่ามันไม่มีเวลานี่ไงเราเลยใช้เวลาช่วงนั้นเป็นช่วงที่เรามีความสุขที่สุด
ช่วงนั้นคือ
อืม
ก็ช่วงที่ว่าแบบสะกิดกันคุยกันเล่นกันมองกันอะไรเงี้ย
อืมใช่
ละครเวทีอะไรคุณก็เจอไหมเหรอ
ว้าว เซอร์ไพรส์
ทุกที่แหละเราค่อนข้างที่แบบเจอคนสวยอะประเทศไทยมีแต่คนหน้าตาดีแต่จะมีคนประเภทที่แบบชอบแต่ขอให้ได้ให้เถอะ
อืม อืม ขอให้ได้ให้คืออะไร
ก็ได้ซื้อข้าวให้คุณทานอะไรอย่างเงี้ย
ได้ เออได้บริได้ได้
take care
take care
มึงพูดถึงใครก่อนเดี๋ยวก่อน
ก็พูดลอยๆ
บอกว่ามี
มึงพูดลอยๆไม่ได้ถ้าลอยๆอย่างเงี้ยคนก็จะคิดว่าเป็นกู
คนประเภทนี้
อ๋อเหรอ
อืม
ขอให้ได้ให้คือให้อะไรไม่มีให้ข้าวหรอกมีแต่ให้นี่แหละ ไม่มีกูไม่ได้เป็นคนแบบนั้น
เออ
อ๋อ
อ่ะไอ้เหี้ยอ้าวนิ่งนิ่งนิ่งทำไม นิ่งทำไมตอนนี้ถามจริงโสดปะ
ครับหึ
โสดปะ
หึ
เฮ้ยเหี้ยอะไรล่ะ
ก็พอมีบ้างครับ
ถ้ามีบ้างนี่มากกว่าสองคนนะ
นี่เจาะจงกูคนเดียวอีก
คุณจริงมากคุณชอบจับนมผู้จัดการนะ
อ่าตอนนี้อันนี้ก็มีแกล้งบ้างแกล้งไงแกล้งแกล้ง
เป็นเล่นถูกไหมแต่ว่าไม่ต้องรักเมียพี่นะเวลาเมียพี่มาไม่ต้องไปรักเมียพี่
มาไหมล่ะมาไหมล่ะ
ผมบอกให้นะแฟนคลับและซันฟอร์มนะคืออย่ามาด่าผมนะว่าผมแบบอย่างนี้ผมมาอยู่พวกนี้มาผมรู้ว่าจริงๆแล้วสันดานมันเป็นยังไงรู้ป่ะ แต่มันเป็นน้องที่น่ารักเราทำงานด้วยกันเนาะ
ใช่
ใช่
จริงๆเราเจอกันมานานแค่ไหนแล้ววะ
โอ้ยนานแล้วพี่น่าจะสี่ห้าปีแล้ว
เราเพิ่งจะมาได้ร่วมงานกันเนาะเร็วๆนี้แต่เอ๊ะผมกับคุณคือเราร่วมรบกันหรือยัง
ใช่
ร่วมแล้ว คือต้องบอกอันนี้ออกตัวเลย
ออกตัว
ผมที่ค่อนข้างที่ที่ชอบพี่ซีมาก่อน
อ่า
ขี้ชอบ ขี้ชอบคือที่อะไรขี้ชอบ
ขี้เอ้าเฮ้ยไม่อันนี้ไม่เคยแถวบ้านพูดขี้ชอบคืออุ๊ยไอ้นี่ขี้น่ารักจังบ้านผมจะใช้คำนี้
ชัยนาทเหรอชัยนาท
บ้านผมเฉพาะบ้านผมชนะไม่รู้
อ่ะแล้วบ้านมึงอยู่ไหนอ่ะ
อยู่ชัยนาทแต่
แล้วไม่ไม่ใช่ชัยนาทได้ไงก็บ้านมึงอยู่ชัยนาท
ก็ไม่รู้ว่าหลังหลังอื่นเขาพูดไหมจริงไหมที่ว่า
เขาถาม
อ๋อ
ไม่ต้องไปถามเขาจริงไหมอะไร
เขาเป็นพิธีกร
อันนี้แค่อยากรู้ว่าจริงไหมเวลาแบบพี่มี่ไม่อยู่แล้วมีแบบโปรยเสน่ห์บ้างมีปะ มีไหม
ไม่นะพี่เป็นคนไม่โปรยนะเว้ย
แล้วมีแบบเฮ้ยอยากเสียตังค์ในข้อความ เอส เอ็ม เอส คุยทาง เอส เอ็ม เอส ดีกว่า มีปะ
มึงแก่มากเลยคนเหี้ยอะไรมาเสียตังค์ เอส เอ็ม เอส คืออะไร
อ๋อ
เออแล้วแต่
โอเคถ้าผมพูดผิดหรือว่ามันไม่จริงก็ขอโทษพี่ด้วยถ้ามันไม่จริงนะขอโทษครับ
แต่ถ้ามันจริงอ่ะ
มันไม่จริงอยู่แล้วกูไม่เคยคุยกับใครใน เอส เอ็ม เอส
เออทำไมพี่ไม่ขอ ไอ ดี ไลน์ไม่ได้ขอ ไอ ดี ไลน์ไม่ได้มันเป็นหลักฐานเอ้า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มึงระวังนะเข้าตัวนะ
อ๋อไม่เข้าตัวมาแล้วเข้าตัวกูนี่แหละ คอนเสิร์ตจะมีเมื่อไหร่นะ
เอาเอาเรื่องนี้ก่อน
เรื่องนี้ได้ยังไงล่ะ
เนี่ยที่ของตัวเองอะโมโห
เออ
ไปถามพวกผมไม่เป็นไรอะ
มึงอะโสดมึงทำอะไรก็ได้ มึงออกไปเนี่ยเรื่องจริงไม่จริงเมียกูดูเนี่ยเขาคิดว่าจริงหมดแหละ
ไม่จริงไม่จริงพี่มี่ไม่จริงครับ
อ่า
แต่ เอส เอ็ม เอส เขาก็ไม่เคยส่งอะไร
ใช่เออ
คอลเซ็นเตอร์
อ่า
เอาเป็นว่านี่ผมผมขอโทษผมขอโทษแทนน้องผมด้วยน้อง
คอลเซ็นเตอร์
เออ
น้องผมมันพูดโกหก
ถ้าไม่ถ้าไม่จริง
ได้
ไม่จริงหรอกเออ
ขอโทษ ถ้าไม่จริงให้ฟ้าผ่าผมวันหลังฝนตกเดี๋ยวลองเดินด้วยกัน
นั่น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  ทุกคนเนี่ยส่วนใหญ่เวลาเขาเวลาจะโทรหาฟอร์มเนี่ยทำไมพวกเราจะต้องถามฟอร์มก่อนว่าอยู่คนเดียวหรือเปล่า
เดี๋ยวมันจะวุ่นวายว่าเอออยู่อยู่กับครอบครัวทำกับข้าวทำอะไรทำกับข้าวใช่ไหมล่ะแล้วก็ไปโต๊ะสนุกอ่ะ
เผื่อแม่อยู่อะไรอยู่จะได้พูดคำหยาบไม่ได้อะ ใช่
คนมันเยอะ
อ๋ออันนี้เขาชอบแทงใช่ไหม
ชอบแทงครับ
สนุกไหมพี่ผมเปิดธุรกิจไงก็สัมภาษณ์ไปแล้ว
นี่คือถ้าไม่เป็นนักร้องเนี่ยคือคุณเป็นนักสนุกแล้ว
น่าจะไปทางนั้นเลยผมชอบไงแต่เด็กแล้วพี่พอมีโอกาสเราก็เลยเปิดธุรกิจเลย
ก็จริงแหละเพราะว่าที่ฟอร์มเล่าให้ฟังก็แทงมาตั้งแต่เด็กแล้วใช่ไหม
แทงแต่เด็กอะพี่แต่พี่จะแทงกับผมเลยยังไงพี่ก็เจ็บพี่เชื่อผมดิ
ในบรรดาทั้งหมดสมมติว่ามีใครทำอะไรไม่ดีหรือใครทำอะไรผิดใครจะเป็นคนคอยเตือนในบรรดาในกลุ่มเนี่ย
ไม่มีนะก็ทำกันแย่ลงแย่ลงเรื่อยๆ
ไม่ใช่นะ
แล้วแต่ feel เนาะ
อ่าผัดกันครับ
ผัดกันวันแหละแบบบางคนคิดอะไรก็ถาม
แต่ถ้าส่วนใหญ่เจ้าของน้องเนี่ยผมจะไม่ได้แนะนำในส่วนของการเป็นศิลปินนะพี่คือการดำรงชีวิตดีกว่าเพราะว่าผมเองผมก็คิดว่าผมน่าจะผ่านมาเยอะกว่าน้องด้วยแล้ว
เป็นชีวิต ลงลง
อ่า
ก็บางทีบางเหตุการณ์ที่น้องทำอะไรแล้วเรารู้สึกว่าอนาคตมีปัญหาแน่ๆอย่างเงี้ยเราก็จะต้องเบรกไว้ก่อนอะไรอย่างงี้
อืม อืม แล้วเราอ่ะมีไหมนี่เขาปรึกษากัน
มีพี่เหรอที่ผมที่ผมคอยถามมีพี่ด้วยนอกจากพี่ฟอร์มและอันแล้วมีพี่ที่คุย
อะไรนะ ไม่มี
อย่างที่ซันเจอพี่อ่ะก็จะถามพี่เรื่องนี้พี่ผ่านมาแล้วพี่เคยเจอที่มันไม่ดีในวงการและนอกวงการพี่ก็บอก
ทีนี้การร้องเพลงของแต่ละคนเนี่ยระหว่างลูกทุ่งสตริงสากลถนัดแนวไหนมากกว่ากันอัน
คือเราใช้ลูกทุ่งหากินกันมาตั้งแต่เด็กๆแล้วด้วยใช่แต่ด้วยความชอบคือฟังหมดพี่ฟังหมดผมคนฟังเพลงเยอะลองเพลงหลายหลายหลายแนวด้วยแต่ว่าเริ่มต้นของผมเลยจริงๆอ่ะสตริงมาก่อน
อืม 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 จริงเหรอ
ใช่
สตริงก่อนนี่หมายความ
เพลงแรกที่ร้องเลยคือเพลงสตริง
แล้วแล้วมาลูกทุ่งมาลูกทุ่งตอนไหน
คือว่าร้องแล้วผมเป็นคนขี้อายมากไม่อยากเป็นนักร้องเลยไม่เคยคิดอยากเป็นนักร้องเลยชีวิตเนี้ยพ่อเขาเห็นแววอ่ะ
อืม
พ่อเลยปั้นใช่ก็เลยยาวเลย
สตริงกับลูกทุ่งชอบอันไหนมากกว่ากัน
แล้วแต่ feel พี่บางทีก็อยากร้องร้องสตริงเฉยๆบางทีก็อยากร้องลูกทุ่งมั่งแล้วแต่เคยหายลูกทุ่งไปประมาณเป็นเดือนเดือนอยู่แล้วคราวนี้รู้สึกว่าเหมือนทักษะบางอย่างเรามันหายไปมันขาดหายไปก็ต้องมาปัดฝุ่นใหม่อ่ะมันใช่
อืม อืม ขนาดนั้นเลยเหรอ งั้นแสดงว่าทุกวันนี้ก็คือต้องคอยซ้อมอยู่อยู่ตลอด
ต้องใช่ต้องคอยซ้อมคอยหมั่นฝึก
พี่เอายอดรักสักสักเพลงนี้
ไม่เอาขี้เกียจไม่เอาขี้เกียจ
อ๋อเดือด
ซันน่ะ
ชอบเตะบอลพี่ไม่ได้ชอบแบบ
ไม่ได้ถามเลย
อ๋อ
ฟังมาก่อนฟังก่อน
ให้โอกาสน้องมันนิดนึงพี่
เออต้องเออฟังนิดหนึ่งไม่เราถามแล้วเราให้เขาพูดก่อนเรื่องราวเป็นอย่างนี้อยู่ๆจะเข้าไม่ชอบลูกทุ่ง
ก็เขาไม่ชอบมึงไงเขาเลยไม่อยากฟัง
สรุปแล้วอ่ะ
ก็จริง
ชอบเตะบอลแล้วก็เหมือนว่าที่บ้านก็แบบไปลิเกก็ไปลิเกอ่ะก็เล่นทีได้ตังค์กลับมาแต่กลับมาก็ต้องได้เตะบอลทุกวันโรงเรียนต้องซ้อมบอลทุกเย็นจนเขามีแข่งแบบศิลปะหัตถกรรมแล้วเขาเห็นเราไปลิเกก็แบบต้องร้องเพลงได้พอร้องลิเกได้ก็ไปประกวดไปประกวดจนชนะจังหวัดพ่อก็เลยแบบโอ๊ยมันชนะได้ไงวะคือเป็นคนที่ไม่ได้เนื้อเสียงแบบดีจัดเป็นคนชอบโวยวายเตะบอลอ่ะ
อืม เอ้ยอันนี้เคยเห็นกับตาเลยเสียงดังมาเลยเรียกพี่ว่านายเรียกพี่ว่านายคุณเล่นลิเกแล้วคุณเป็นเจ้าเป็นอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
เขาซ้อมบท
รถอะเข้าอู่แบบพี่ซีไปส่งหน่อยและอำเราเราก็เล่นแบบเรียกเข้าวันนายเรียกเข้าวันนาย แล้วก็เหมือนแบบเอาไปล้ออะไรอำไปอย่างเงี้ย
เออ
สุดท้ายแล้วเราก็เลยเป็นนักร้องลูกทุ่ง
มึงกลับไวมากเลย
เอ้าก็พ่อเห็นแววแล้วไง
อ่าอ่าอ่า
มาประกวดไมค์ทองคำโทรตามไม่ได้กล้ามาเพราะว่ากลัวสู้เขาไม่ได้อย่างเงี้ยครับ
เออ เออ
จนได้รองแชมป์ก็เป็นนักร้อง
อ่ะสักกรหนึ่งนี่เอากรมาสักกรหนึ่ง
ถึงมี เอส เอ็ม เอส พี่ก็ไม่กลัว น้องอย่ามายั่วนะจ๊ะ หัวใจของพี่ พบปะ ที่จะสอยหา คนสวย
สอยหา
น้องลายไม่ได้ บอกไว้ก่อนเดี๋ยวเมียพี่จะคอน ตาความ หัวใจของ
ยัง
ยาว
พี่
ไม่จบ
ซะด้วย
ต่อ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 
ประมาณนี้
ก็บอกให้มึงจบ
มันเยอะมันเยอะไปประมาณนี้พอ
ฟอร์มอ่ะ
ของผมจริงๆผมเพลงแรกเลยคือสตริงพี่แล้วช่วงนั้นนะคือผมเป็นนักกีฬาจังหวัดแล้ววิ่งทุกตีห้ามันมันเบื่อพี่ผมก็เลยวิ่งไปด้วยแล้วก็เลยร้องเพลงไปด้วย
อืม ใช่อ๋อที่อยู่รังสิตใช่ไหมที่จากตึกนี้แล้วไปอีกตึกหนึ่งป่ะ
อันนั้นอันนั้น
ไอ้นี่
อันนั้นวิ่งไปเรียนพี่
มีหน้าเนี่ยนักกีฬาไง
นักกีฬา
วิ่งจากตึกนู้นไปตึกนี้ตึกนู้น
ต้องซ้อมไงพี่ต้องวิ่ง
ใช่
ตึกนี้
ตลอดบริหารปอดด้วยไง
อ่าอ่า ร้องว่า
จะไปเรียนร้องเพลงลูกทุ่ง
อ๋อก็คือมาช้าๆก่อน
ใช่ช้าๆพอเราวิ่งทุกวันเราเบื่อพี่เราก็เลยร้องเพลงอำไปด้วยแล้วทีนี้ครูฝึกเขาได้ยินไงเขาก็เลยบอกพ่อเราเวลาพ่อเรามาเชียร์อะไรเงี้ยเมื่อก่อนงานวัดมันจะเยอะพี่แล้วมันจะมีประกวด
หมายถึงว่าที่บ้านเราแบบร้องแนวลูกทุ่งแล้วจะได้ตังค์
จะได้เงินเยอะกว่าหาเงินได้ก็เลยเริ่มร้องประกวดตามงานวัดตั้งแต่เด็กเลยพอได้แชมป์มาเรื่อยๆเรื่อยๆก็เลยเข้าอ่าเวทีของช่องและ
อ่าอ่า อืม
ช่องต่างๆอะไรเงี้ยก็ได้แชมป์ได้แชมป์ได้แชมป์จนมาไมค์ทองคำ
อ่า ทั้งหมดนี่ถามจริงได้มีโอกาสได้เรียนร้องเพลงกันไหม
พ่อผมสอน
เคยเคยแบบเคยเรียนที่ อ่าที่ลาดพร้าวครั้งหนึ่งเราติดนอนหนูกระดกลิ้นไงพี่
ลิเกไงพี่
อ๋อ
ลิเก
ยังไงไง
อ๋อ
รักกัน อะไรเงี้ย
อืม
การ
อ๋อ
การ
การ
กัน
อ่า
อ่าลิเก
หัน
เกินก่อน
ลิเก
ไปเรียนแค่ใช้คำแบบว่าอันนี้คือนอนหนูห้ามกระดกลิ้นอะไรเงี้ย
อ๋อเราเนี่ยมาเจอกันเนี่ยมีสี่ปีนะเอาจริงถามจริงได้ร่วมงานกันเราถ่ายละครด้วยกันพอได้มาเจอจริงๆอ่ะเป็นไงบ้าง
เจอใคร
เจอกูสิ
นี่ไง
พี่ตีพี่ตี
ก็ก็เฉยๆก็เฉยๆ
ไม่ใช่นิสัยเป็นไงอย่างที่เราคิดไว้ไหม
อ๋อ อ๋อ ก็ดีครับก็เป็นผู้ใหญ่ที่น่าเคารพรักคนหนึ่งครับเป็นพี่ชายที่ดีครับ
อืม
อืม
เอายิ้มอะไร
ก็เขารู้สึกดีกับพี่ไง
รู้สึกดี
พี่รักมันอยู่แล้วจนกระทั่งได้มารู้จักแหละ
อืม
รักรักอยู่ไหม
มันก็น้อยลงนิดนึง คุณอ่ะเป็นได้พอมาเจอกันแล้วเป็นไง
วิดีใจอย่างที่บอกที่ชอบผมมีเขาแบบเป็นไอดอลเล่นต่างช่องก็คือก็ยังบอกต่างช่องว่าชอบชอบพี่นะ
อืม
เลยได้ไปเล่นบู๊และได้มาร่วมงานละครกับพี่ซีโดยที่เมื่อก่อนเราเราดูเขาอะแต่วันนี้เรามาเล่นกับเขามันเลยประทับใจตรงที่ว่าเออได้เห็นกับกับในสิ่งที่เขาทำงานละครแล้วด้วยนิสัยใจคอเขาค่อนข้างที่ที่ดีแล้วก็มีบางอย่างเคมีของลูกผู้ชายเนี่ยมันค่อนข้างที่ spark กัน
spark ว่ะ
เขาเรียกว่า affiction
ฮะ
ฮะ
อะไรนะอะไรนะ
affiction
ทำไมเวลามึงเตือนน้องมึงไม่เตือนว่ามึงพูดอะไรเรื่อยเปื่อยอยู่นั่นแหละมึงพูดอะไรของมึงอ่ะ
เตือนแล้วพี่มันไม่มันไม่ฟังเลย
พอได้ทำงานด้วยกันแล้วเป็นไงฟอร์ม
ทิ้งเลย
เอาอะไรเอาก็เล่าแล้วนี่ก็ดูแล้วไง
เออนิดหนึ่ง
ไม่นิดแหละมึงพูดยาวกว่าเพื่อนเลย
เอาจริงๆเลยนะพี่ไม่เหมือนที่คิดไว้เลยผมเชื่อว่าเนี่ยวัยรุ่นแบบรุ่นผมนะคือได้ติดตามผลงานพี่ทุกผลงานแน่นอนตั้งแต่เด็กๆแล้วทีนี้เราคิดว่าอย่างน้อยเนี่ยพี่เป็นพระเอกช่องเนี่ยมาดพี่มันจะต้องแบบมีนิดนึงอ่ะอยู่ยากน่าจะมีมีในตัวพี่นิดนึงแต่ว่าพอเจอจริงๆแล้วไม่ใช่เลยพี่มีภาวะเป็นผู้นำสูงอย่างเวลาแบบว่าเราไปกองละครมันร้อนอย่างเงี้ยพี่ไม่มีบ่นให้ได้ยินเลยไม่เคยบ่นให้น้องๆฟังเลยว่าร้อนไม่ไหวแล้วนู่นนี่นั่นไม่มีในตัวพี่เลย
อืม
เขาไปด่าทีมงาน
มีใช่มีแต่ด่าทีมงานเอออะไร ไม่ใช่ ไม่มีเลยแล้วก็ พี่จะมีภาวะเป็นผู้นำให้กับน้องๆทุกคนเลยอย่างเช่นแบบเวลาแบบเราเข้าซีนกันอะไรเงี้ยอันไหนที่น้องมันติดขัดจริงๆหรือไม่เข้าใจจริงๆนะพี่จะคอยบอกตลอดคือหน้ากล้องยังไงหลังกล้องอย่างนั้นเลยไม่มีเฟซกับน้องๆเลยถือว่าเป็นพี่ที่น่ารักจริงๆอันนี้จากใจ เนี่ยดีสุดแล้วที่ผมพูดมาได้แค่นี้
ดี
จบสวย
ที่ที่ผมพูดชมเลยไม่มีมาแบบขอบคุณมาก
มึงพูดเรื่อยเปื่อยไงคนก็ไม่รู้มึงพูดจริงหรือมึงพูดไม่จริงไง
แอปพลิเคชัน
ผมพูดจริงทุกเรื่องอ่ะ
แอปพลิเคชันอะไรตีอะไรมาจากไหนอ่ะ
อ่ะ ไอไอไอศัพท์พวกเนี้ยอาจจะไม่ใช่ต้นต้นเรื่องอ่ะเรื่องจริง
ก็พูดทำตลกอ่ะก็รู้ก็เข้าใจไงคือ
แล้วยอมรับว่าเรื่องจริงไหมต้นเรื่อง
ยอมรับยอมรับยอมรับ
เรื่อง เอส เอส ก็เรื่องจริงด้วยอ่ะมันคือต้นเรื่องเขาจะรู้ว่าเอ้ยซันมันก็พูดรู้เรื่อง ไม่ใช่ไม่รู้เรื่อง
ต่อให้มันเรื่องไม่จริงนะคือตอนนี้คนก็คิดอยู่แล้วว่าเป็นเรื่องจริงมึงอย่าฆ่ากูทางอ้อมไง
ว้าวว้าวไปหลอกทั้งนั้น
แต่ตอนนี้คุณสามคนเท่าที่ดูพี่ติดตามคุณทั้งสามคนเวลาคุณก็ไปงานโชว์ตัวขึ้นอะไรเต็มตัวไปหมดเลยไม่คิดจะแบ่งไหมทางนี้สักสลึงสองสลึงเหรอสลึงเหรอ
ไม่คิดเลยไม่คิดเลย
จะมีคอนเสิร์ตใช่ไหม
มีคอนเสิร์ตใหญ่ครับไลอ้อนซันฟอร์ม
เป็นคอนเสิร์ตครั้งแรกป่ะอันนี้ครั้งแรกป่ะ
ครั้งแรกที่ใหญ่ขนาดนี้
อ้าวแล้วก่อนหน้านั้นอ่ะ
จัง
ที่ผ่านมามันเป็น meeting ส่วนใหญ่พี่แต่งานนี้คือเป็นงานคอนเสิร์ตขายบัตรเลยอ่ะ
meeting แล้วก็งานข้างนอกงานวัด
จริงไหมว่าตอนแรกกังวลว่าจะขายไม่ได้เหรอ
โอ้โห
ใช่
โอ้ยกังวลมาก
แต่เป็นไง
ก็ไม่ซื้อไม่ซื้อจริงๆพี่
มีซื้อ
ไม่
ต้องซื้อดิ
ไม่ซื้อเพราะว่าซื้อไม่ทันมันเต็มไงรอบ
เต็มหมด
อ่า
แรก
เออเออ
ใช่
เลยไปเปิดรอบ
อ่า
เออเออ
สอง
คือรอบแรกนี้หมดแล้วนะ
หมดแล้ว
ครับ
ทำให้คุณต้องเปิดรอบสองใช่ไหม
ใช่พี่
เป็นไงสิ่งที่คนจะได้เห็นใน RSF Concert
เพลงที่พวกผมไม่เคยร้องมีแน่นอนโชว์ที่พวกผมไม่เคยทำมีแน่นอนหรือว่าการแสดงอะไรต่างๆที่ไม่เคยเห็นที่ไหนมีแน่นอนที่นั่น
อืม หมายความว่าไม่ใช่เพลงของเราเหรอ
อ่ะมีด้วยมีด้วย
นี่เป็นของเรา
อ่าเพลงเพลงของตัวเองต้องร้องอยู่แล้ว
อยู่แล้วพี่
แขกรับเชิญดีมากอ่ะแขกรับเชิญพี่แจ๊ดเนี้ย
อ่า
แล้วจะออกมายังไงอะ
อันนี้บอกได้เลยเหรอว่าเป็นพี่แจ๊ดพี่แจ๊ดมาแน่
เขาปล่อยแล้วปล่อย
มาแน่
ปล่อยแล้วพี่
ตัวมาแล้ว
มาแน่
เรียบร้อยแล้ว
พี่แจ๊ดแน่ๆ
ครับ
ครับ
มีเต้นไหมถามจริงไม่เคยเห็นไลอ้อนเห็นในมิวสิกวิดีโอนะแต่ถ้า
ครับ
มีเต้น
คอนเสิร์ตเนี่ยมีเต้นไหม
มีเต้น
มีเต้นเหรอเพลงอะไร
อ้าวบอกทำไมอ่ะเขายังไม่ได้ซ้อม
สักนิดไหมลองสมมติถ้าจังหวะมาคือถ้าเต้นของไลอ้อนจะเป็นไงคือสเต็ป
อ่ะ
Good time ฉันมีเธอ Oh baby good time Good time อยู่ข้างๆ
นี่
Oh baby good time
เห็นไหม ล็อกเลยเห็นไหมนี่
ใครที่ซื้อบัตรไปแล้วคืนได้เลยนะ
เดี๋ยวมีแน่นอนเพราะเราไม่อยากอยากปล่อยของไงไปปล่อยที่เวที
มีแน่ๆสามคนนี้สเต็ปนี้แน่นอนซื้อบัตรได้ที่ไหนรอบสอง
ซื้อบัตรที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขาครับผมหรือว่าโทรศูนย์ สอง สอง หก สอง สาม สี่ ห้า หกครับ
ตอนนี้รอบสองจะหมดหรือยัง
โอ้โห
โอ้ยเหลืออีกบานเลย
เยอะเลยพี่จองได้เลย
คุณเล่นวันที่
วันที่หนึ่ง
วันที่หนึ่ง
เดือน
มิถุนาครับ
มิถุนายนครับ
ใกล้แล้ว
ก็ใกล้แล้วนะ
ใกล้แล้วมากพี่
พี่ซื้อบัตรด้วยนะ
เออพี่ซีซื้อบัตรด้วย
โอ้ขอบคุณมาก
พี่โทรมาจองไง
บัตรเท่าไหร่ซื้อเท่าไหร่
ห้าพัน
ที่บ้านเขามีสิบคนเนี่ยเขาซื้อคนเดียวอ่ะ
จ่ายเองด้วยเหรอ
จ่ายเองจ่ายเอง
อ่า
รวย
จ่ายเขา
วันที่หนึ่ง
มิถุนา
มิถุนายนนี้ครับ
ที่
ที่โรงละครเคแบงก์สยามพิฆเนศครับชั้นเจ็ดสยามสแควร์วัน
ติดตามด้วยครับอ่าวันนี้ฝากน้องๆอุตส่าห์มานะมอบให้ครับ ซี เอ็ม เอฟ Atasia โปรตีน Complex ครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
เป็นผลิตภัณฑ์ของพี่เองเนี่ยเปิดข้างในนะเดี๋ยวเปิดให้ดูอันนี้เนี่ยอยากให้น้องๆกินแล้วแล้วแบบดูแลสุขภาพร่างกายตัว
ขอบคุณครับ
ครับ
เองด้วยเพราะว่าเราทำงานเหนื่อยเนี่ยตรงนี้มันก็จะเป็นอย่างนี้เป็นสารสกัดจากสาหร่ายสีแดงอันนี้นำเข้ามาจากนิวซีแลนด์เลยนะมันมีทั้งหมดหนึ่ง
ครับ
หนึ่งกระปุกมีสามสิบเม็ดนะคือวันละเม็ดก็พอ
ได้เดือนหนึ่งเลยพี่
ได้เดือนหนึ่งน้ำมันสกัดเย็นสิบสี่ชนิดมีโคเอนไซม์ คิว เท็น ด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวจะส่งให้พ่อกินด้วยมันบำรุงหัวใจบำรุงสมองบำรุงสายตามันแก้อาการอักเสบทั้งหมดของร่างกายใครดื่มแอลอะไรนู่นนี่นั่นอะไรเนี่ยมันต้องมีสารต้านอนุมูลอิสระนี้เอาไปเลยฮะ
ครบเลยอ่ะ
ซี เอ็มเอฟ Atasia Protein Complex ครับฝากขอบคุณมากน้องๆ
ขอบพระคุณมาก ครับ ขอบคุณครับพี่ซีครับขอบคุณครับใครดีใครดีเทนนเทท่าครับ
บ๊ายบาย มา Sing with Me ต้องร้องเพลงด้วยกันหน่อยเอาเพลงอะไร
ข้างๆหัวใจ
ทำไมมันต้องเป็นเพลงนี้วะ
ที่เป็นเพลงนี้เพราะมาจากคนนี้ครับ
ทำไม
เขาชอบเขาชอบ
มันมีประเด็นครับ
เออยังไงยังไง
ลงละครบอกเข้าไป
คือผมมาจะบวชใช่ไหมพี่
ไม่เกี่ยวกับบวชเลยวันนั้นที่มึงพูดอ่ะ
บวชห้าหกบวชห้าหกมิถุนาพี่ซีไปด้วยนะบวชผม
กูไปตอนไหน
พี่ก็คุยกันอยู่พี่เอาพี่มี่ไปด้วยเพลงข้างหัวใจ
ทำไมมึงจะให้มึงจะให้เมียกูเป็นพระอุปัชฌาย์มึงเหรอหรือว่าอะไร
เรื่องเพลงข้างๆหัวใจครับที่เลือกเพลงนี้เพราะหนึ่งครับอยู่กองละครซันนะร้องขึ้นมาแล้วพี่ซีบอกเฮ้ยเพลงนี้เพราะแล้วก็เอื้อนเล่นกันไปเอื้อนมาแล้วก็เลยบอกว่าพี่เพลงนี้เพราะแล้วพี่บอกเฮ้ยเดี๋ยวค่อยมาร้อง
เอื้อนยังไงตอนที่เอื้อนน่ะเอื้อนยังไง
แล้วฉัน
แล้วฉันจะสำคัญแค่ไหนคิดฝันไปได้ไกลเท่าไรมีโอกาสได้ยืนในหัวใจเธอบ้างไหม แล้วพี่บอกโหแม่งดีชอบแต่ร้องครั้งเดียวผมจำได้แต่มันก็เงียบไม่ได้อะไร อายอย่างงี้ดูไม่มีอะไรดูไม่มีประโยชน์ด้วย
เอาโอเคฝากไปด้วยขอบคุณมากครับน้องๆครับไรอันซันฟอร์มครับ
ขอบคุณครับพี่ตีครับครับ
รักที่สุดนะฝากไว้ด้วยนะครับอย่าลืมนะไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขา
ครับ
ได้ตั้งแต่ตอนนี้เลย
หรือว่าโทร
ใครจะไปจำได้ล่ะพูดอีกทีนึง
ศูนย์สอง
ศูนย์ สอง สอง หก สอง สาม สี่ ห้า หกครับ
โอเคครับไรอันซันฟอร์มครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ครับพี่สวัสดีครับ
พยายามทำความเข้าใจสายตาเวลาที่เธอมองฉัน ไม่อยากคิดอะไรเกินเลยจนพลาดพลั้ง
ก็มันเห็นว่าความห่วงใยที่เคยดีใจเมื่อเธอให้กัน ไม่ได้พิเศษกว่าที่เธอให้กับเขา
ห้ามไม่คิดนั้นลำบากหากยิ่งใกล้ชิดกัน แต่เธอรู้ไหมว่าใจของฉันสับสนมากเหลือเกิน แล้วฉันนั้นสำคัญ แค่ไหนคิดฝันไปได้ไกล เท่าไร
มีโอกาสได้ยืนในหัวใจเธอบ้างไหม
ถอนตัวและถอนใจ ไม่ทันแม้เธอจะมองกัน ฉันไร หากเธอไม่ได้รักเลยแค่ขอแค่ข้างหัวใจ ให้ฉันได้ยืนต่อไปเพื่อรักเธอ
ก็วันนี้เธอมาเจอกันทั้งที่วันนั้นเธอไปกับเขา เลยไม่กล้าจะเดาว่าเรานั้นลึกซึ้ง
ก็ไม่รู้มันคืออะไรหรือไม่มีใจเลยสักนิดหนึ่ง
มันค้างค้างคาคากับเธอในอย่างนี้
ห้ามไม่คิดนั้นลำบากหากยังใกล้ชิดกัน แต่เธอรู้ไหมว่าใจของฉันสับสนมากเหลือเกิ น แล้วฉันนั้นสำคัญ แค่ไหนคิดฝันไปได้ไกล เท่าไร
มีโอกาสได้ยืนในหัวใจเธอบ้างไหม ถอนตัวและถอนใจ ไม่ทันแม้เธอจะมองกัน ฉันไร
หากเธอไม่ได้รักเลยแค่ขอข้างๆหัวใจ ให้ฉันได้ยืนต่อไปเพื่อรักเธอ
แล้วฉันน่ะสำคัญ แค่ไหนคิดฝันไปได้ไกล เท่าไร มีโอกาสได้ยืนในหัวใจเธอบ้างไหม
ถอนตัวและถอนใจ ไม่ทันแม้เธอจะมองกัน เช่นไร
หากเธอไม่ได้รักเลยแค่ขอข้างๆหัวใจ
ให้ฉันได้ยืนต่อไปเพื่อรักเธอ
แล้วฉันนั้นสำคัญ แค่ไหนคิดฝันไปได้ไกล เท่าไร มีโอกาสได้ยืนในหัวใจเธอบ้างไหม
ถอนตัวและถอนใจ ไม่ทันแม้เธอจะมองกัน ฉันรักหากเธอไม่ได้รักเลยแค่ขอข้างๆหัวใจ ให้ฉันได้ยืนต่อไปเพื่อรักเธอ
วันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับ สถานที่นะครับที่เอื้อเฟื้อให้กับรายการ Sing with Me ของเราถึง สอง อี พี ด้วยกันนะครับ ร้าน Mother May I นะครับ เป็นร้านใหม่นะครับ เป็นร้านอาหารไทยและขนมบรรยากาศดีมากย้ำอีกครั้งนี่คือร้านใหม่นะ เดี๋ยวคนจะสับสนกันกับร้านเก่า มาเช็คอินกันได้นะครับ เป็นร้านใหม่อยู่ที่เอกมัยซอย สิบ แยก สอง ครับ บรรยากาศดีมาก โอ้โหมากินชิลๆมาดื่มมาลันลากันนะครับ อาหารไทยอร่อย และขนมก็อร่อยด้วยนะครับกาแฟกาแฟอะไรมีพร้อมทุกอย่างใคร อยากจะมากับคนรักจะมากับครอบครัวหรือจะมากับแฟนบรรยากาศดีมากๆต้องขอบคุณสถานที่ครับร้าน Mother May I นะครับเอกมัยสิบแยกสองครับขอบคุณครับ